สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ประสบการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจครบทุกสีสัน พบกับการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ ยานยนต์ไฟฟ้า สินค้าอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ โปรโมชั่นสุดพิเศษ เทคโนโลยียานยนต์ เติมเต็มพลังงานสะอาด กับการก้าวสู่วิถีชีวิตยุคใหม่ ที่งานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสี่ ยี่สิบสอง มีนาคมถึง สอง เมษายนนี้ ณ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี
ชาวชุมชนหมู่บ้านเอื้ออาทรขจรวิทย์ ตึก สามสิบสี่ จัดพิธีทำบุญเลี้ยงพระประจำปี สองห้าหกหก เพื่อความเป็นสิริมงคล ที่บริเวณสนามเด็กเล่นหมู่บ้านเอื้ออาทรขจรวิทย์ ตำบลบางพลีใหญ่ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ คณะกรรมการและชาวชุมชนหมู่บ้านเอื้ออาทรขจรวิทย์ ตึก สามสิบสี่ ร่วมกันจัดพิธีทำบุญเลี้ยงพระประจำปี สองห้าหกหก โดยได้นิมนต์พระภิกษุสงฆ์จากวัดโยธินประดิษฐ์ ตำบลสำโรงใต้ อำเภอพระประแดง จำนวน เก้า รูป นำโดยพระอาจารย์ตู้แห่งวัดโยธินประดิษฐ์ ประธานฝ่ายสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ โดยมีนายวรพรอัศวเหมผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสภาผู้แทนราษฎร ว่าที่ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต สี่ สมุทรปราการ เป็นประธานฝ่ายฆราวาส จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยพร้อมด้วยนายสมรักษ์ควรสงวน รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ นางสาวทิพวรรณนิ่มนวล สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการเขต สี่ อำเภอบางพลี นางสาวบุษรินตลอดจนสมาชิกกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้า บางพลีใหญ่ คณะกรรมการและชาวชุมชนหมู่บ้านเอื้ออาทรขจรวิทย์ตึก สามสิบสี่ ร่วมกันถวายภัตตาหารเพลถวายจตุปัจจัยไทยธรรม พระสงฆ์ให้ศีลกรวดน้ำรับพร พระอาจารย์ตู้แห่งวัดโยธินประดิษฐ์ ปาพรมน้ำพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล
สังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ปูเชมิ ต่อไปนะครับถวายทานนะครับ <coughs> อิมานี้
ของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย อันมี
รังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิ
สุขีทีขายุโกภวะ
ยังวุฒาปจายโนจัตตาโรธัมโม
ชิตาปัลลังเกสีเสปทวิโกคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานาตังสุติตังสุขโนสุมหุยาติ
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ครบทุกสีสันของโลกแห่งยานยนต์ เปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ ยานยนต์ไฟฟ้า ที่งาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสี่ ยี่สิบสอง มีนาคมถึง สอง เมษายนนี้ Impact เมืองทองธานี
Audio Jungle.